เอาละครับวันนี้แวะมาบ้านนายทุนไก่นะครับไม่เจอมานานเหมือนกันแล้วก็รู้สึก FC จะ เรียกถามเหลือเกินขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
คุณไก่ก็เลยบอกว่าอ่ะอันนี้ชุดเล็กนะเพราะว่าปกติใช้นิคอนนะครับก็เลยเดี๋ยวจะแจกฟรีกูตัวหนึ่งใช่ไหม
ทุย
<laughs> โอ
มีทุยทีหนึ่ง
้ นายทุนไก่ป้ายาเฮ้ยขอบคุณว่ะกูรักมึงว่ะไก่ มึงเอาตัวนี้ให้กูแล้วกันนะ28-70 f2 นี่ไหมสวยงามเดี๋ยวให้ดูนะครับโอ้นี่คลังแสง ของท่านนายทุนอันนี้เป็นชุดถ่ายลูกใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปอยู่บ้าน
โอ้โหลูกมึงต้องการขนาดนี้เลยวัน อันนี้135 1.8 50 1.2โอ้โห มีอะไรอีก28 70โอ้โหชื่ออะไรเนี่ย เยอะชิบหาย โอเคอ่ะเลือกอันไหนประมูลมาเลยนะครับเริ่มต้นที่1 บาท <laughs> โอ้มีอะไรจะทักทายกับแฟนๆไหมครับ
ไม่มีครับเลี้ยงลูกครับช่วงนี้เลยห่างหาย
ชีวิตพ่อนี่เรียกว่าคอนซูมเวลาทุกอย่างใช่ไหมครับ
เหมือนจ่ายค่าลูกเป็นเลนเดือนละตัวสองตัว
อย่างนี้เลยเอาขอทัศนะก่อนในนี้เนี่ยชอบเลนส์ตัวไหนสุดในถ้าเกิดคนใช้ canon
85 1.2 L
จริงเหรอเทียบกับตัวของ นิคอนเป็นไงวะ
ก็แล้วแต่ คือถ้าถ่ายแบบเน้นคนค้นคนเลยอ่ะ
คนโคตรคนนี่
เอาคนอย่างเดียวไม่ถ่ายแนวอื่นอ่ะ
ไอ้เหี้ย คนค้นคนนะไอ้เหี้ย
คนอย่างเดียวไม่ถ่ายแนวอื่นเอา 85L
จริงเหรอ
Canon แต่ถ้าถ่าย
อันนี้คอนมันเด็ดกว่าไงวะ85
มันโฟกัสไวกว่ารู้สึกว่า
อ๋อของนิคอนรู้สึกโฟกัสดีกว่าใช่ไหม
เออ เออ
โอ้
85 1.2คือมัน เวลา subject เข้าใกล้หรืออะไรเงี้ยหรือ subject ขยับเหมือนมันไม่ค่อยหลุด85ถ้า 85L หลุดบ่อยกว่า
ขนาดว่ามึงใช้กับแบบ R3 อะไรก็ยังมีบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แบบรู้สึกได้เลย
เออ
รู้สึกอะไรแต่ว่าคือมันแต่สีมันหวานกว่าชัดเจนเหมือนกันถ้าเป็นคือถ้าถ่ายคนอย่างเดียวอ่ะก็ Canon ไป
ก็ยังคงทัศนะก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ใช่ไหมสีผงสีผิวใช้งานง่ายกว่า
อ่า ใช่ อืม
แล้วแฟนนิคอนนี่ยุคนี้นี่เขาแฮปไปหมายถึงว่าเลนอะไรที่มึงชอบอะในยุคนี้ที่ว่ากับคนทั่วไปที่มึงซื้อได้นะไม่เอาอย่างนี้นะไม่นับนะเฮีย
นิคอนทั่วไปที่ซื้อได้เหรอ ก็ชุด
ที่มึงว่ามึงชอบ
28 2.8 40 f2 อะชุดเล็กมันอะสะดวกชีวิต
แค่นั้นก็ดีเลยใช่ไหม
เออ
ถือว่าเป็นชุดที่แบบน่าอิจฉาเลยนะตัวนั้นนะ 40 f2
เออ 35 1.4อะไรเงี้ยที่มันออกมาใหม่ก็อืม
โอ้โหราคาสุดตีนจริงว่ะ
อืม
โอ้นี่ครับนี่ก็มาทักทายสั้นๆนายทุนไก่นะครับกับ คลังแสงชุดเล็กของเขาในนี้นี่นิคอน
อย่าเลยอย่าเลย
<laughs> อย่าเลยนะเดี๋ยวมันจะระเบิดออกมานะ ประมาณนี้ครับสำหรับคนคิดถึงนายทุนไก่นะครับผม ขอบคุณมากกูรักมึง
เฮ้ย